ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ โค้ชจุนเผยได้รายชื่อ 60 แข้ง U23 ปีเป็นที่เรียบร้อย โดยเงินทางโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดลิสต์รายชื่อ 60 คนคัดศึก U23 ปีเอเชียที่มองโกเลียออกมาเป็นที่เรียบร้อยเตรียมส่งให้ต้นสังกัดของนักเตะได้พิจารณาเพื่อจะปล่อยตัวและก็ยอมรับปัญหารุมเร้าเพียบทั้งต้องเช็คว่าเด็กฉีดวัคซีนครบหรือยังรวมทั้งหาสนามซ้อมที่ไม่ให้มีปัญหาทางสบคพร้อมภาวนาให้ลีกเตะเร็วที่สุดเพื่อจะไปดูเด็กลงสนามแข่งขันหวังทำให้ทีมพร้อมที่สุดและก็ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก่อนจะบินไปที่มองโกเลียในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ โดยความคืบหน้าของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปีที่กำลังในช่วงของการเตรียมทีมเพื่อจะลุยศึกฟุตบอลU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมซึ่งในกลุ่มของไทยนะฮะ จะมีการจับฉลากเพิ่มเติมอีกครั้งในวันที่ 11 สิงหาคมนี้จากกรณีที่เกาหลีเหนือได้ขอถอนตัวออกไปทำให้2ทีมก่อนหน้านี้ที่อยู่กลุ่มเดียวกันกับทัพช้างศึกทั้งมาเลและก็สปป.ลาวอาจต้องไปอยู่กลุ่มอื่นแทนซึ่งล่าสุดทางโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดรักษาการกุนซือทีมชาติไทยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับถึงความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกU23 ปีมาว่าตอนนี้รายชื่อออกมาแล้ว 60 คนที่จะส่งให้กับทางสโมสรแต่ต้องยอมรับนะว่าตราบใดที่ทางฟีฟ่าเดย์ไม่มีเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นนักเตะและก็ไม่มีโอกาสได้อุ่นเครื่องเราไม่มีโอกาสเอาเด็กมารวมกันแน่และเราจะไปเก็บตัวที่ไหนให้เหมาะสมเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหากับทางสบคในครั้งนี้ ต้องบอกเลยว่าปัญหามันเยอะมากเลยนะยังไม่รวมไปถึงช่วงทัวร์นาเมนต์ที่เรานั้นอาจจะเจออุณหภูมิเท่าที่มองโกเลียช่วงที่จะเดินทางไปเราต้องดูเรื่องของวัคซีน ว่าเด็กที่เรียกติดมานั้นฉีดวัคซีนครบ2เข็มหรือยังนี่คือหลายๆอย่างกับเวลาที่แข่งขันกันมากผมก็เลยต้องบอกว่าก่อนว่ามันไม่ใช่งานที่ง่ายที่จะเหมือนตอนที่ผมเคยทำชุดU19 ปีที่เอาเด็กมาตอนไหนใครก็ให้จะยิงกันยังไงจะเก็บตัวอะไรที่ไหนทุกอย่างมันเรียบง่ายไปหมดแต่ถึงตอนนี้ได้แต่ภาวนาขอให้ลีกฟุตบอลได้รับเตะกันโดยเร็วจะได้รีบไปดูฟอร์มเด็กและสรุปให้ได้ว่าแคมป์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และจะเรียกเด็กอีกกี่คนใครไปบ้างที่จะเป็นโควต้าชัดเจนแต่ตอนนี้ต้องมีเบอร์1ในแต่ละตำแหน่งและเบอร์1นี้ไม่ได้ก็ต้องมีเบอร์2และเบอร์3ไล่เรียงมาซึ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำให้พร้อมและสมบูรณ์แบบที่สุดก่อนเดินทางไปที่มองโกเลียครับ สำหรับทางโค้ชจุนคนนี้เป็นเฮดโค้ชดีกรี A License เข้ามารับไม้ต่อรักษาการกุนซือทีมชาติไทย พร้อมด้วยโค้ชพระอิสระศรีทโร เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอน โดยโค้ชพระนั้นถือใบอนุญาตเป็นผู้ฝึกสอนในระดับ Pro License หรือว่า AFC Pro License ตามข้อกำหนดการของทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า AFC อีกด้วยทำให้มีโอกาสสูงที่จะใช้ 2 คนนี้นำทัพช้างศึกลุยศึก U23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกที่มองโกเลียในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ ผมเป็นได้ว่างานนี้เด็กที่คัดมาแล้ว 60 คนนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทั้ง 60 คนไหม ต้องรอลุ้นกันต่อไปอีกทีว่าจะเป็นเช่นไร และไม่รู้ว่าจะมีแข้งนอกมาด้วยไหม อันนี้น่าสงสัยจริงๆ ยังไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดU23 ปีนี้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับชิมิสึเอสเพาดึงไดกิแข้งดาวรุ่งซางันโตสึเข้ามาเสริมทัพโดยทางชิมิสึเอสเพาเนี่ยประกาศคว้าตัวไดกิมัตสึโอกะกองกลางดาวรุ่งวัย 10 ปี แข้งเด็กปั้นจากทางซางันโตสึเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อจะมาช่วยทีมหนีการตกชั้นในซีซั่นนี้ ซึ่งไดกิมัตสึโอกะนั้นเป็นแข้งเยาวชนของซางันโตสึนะฮะซึ่งถูกดันมาเล่นชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2019 และก็สามารถยึดตัวหลักของทีมได้จนถึงปัจจุบันนี้ โดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อเบอร์ 33 ให้กับทางชิมิสึเอสเพา โดยเขาได้บอกว่าตอนนี้ผมนั้นได้ร่วมทีมกับทางชิมิสึเอสเพาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อให้ทีมได้พร้อม และก็จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และก็สร้างความสุขให้กับแฟนบอล ขอขอบคุณที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับผม สำหรับทางไดกิมัตสึโอกะเป็นดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นชุดเล็ก โดยลงเล่นเจลีกตั้งแต่อายุ 17 ปี รับใช้ซางันโตสึ 3 ปี ลงสนามทุกรายการทั้งสิ้น 89 เกมกันเลยทีเดียว เป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเล็กน้อยของแข้งหนุ่มคนนี้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ประกาศแล้วไทยลีกผุดโปรแกรมซีซั่นใหม่นัดแรกแชมป์เก่าเยือนฉลามชล โดยกันที่ทางบริษัทไทยลีกจำกัดนะฮะประกาศการประกบคู่ของการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพ รายการโตโยต้าไทยลีกไทยลีก 1 ทั้ง 30 แมตช์ ประจำฤดูกาล 2564 แล้ว ตามที่ทางบริษัทไทยลีกจำกัดได้ประกาศเรื่องการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 3 กันยายน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน ไทยลีกจึงขอแจ้งการประกบคู่การแข่งขันทั้ง 30 แมตช์ของฤดูกาลนี้ให้รับทราบโดยทั่วกัน ซึ่งการแข่งขันนัดเปิดฤดูกาล matchday 1นะฮะในวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 กันยายน มีคู่แข่งดังต่อไปนี้ เริ่มจากกันที่ 1 นะฮะคู่แรกเป็นบุรีรัมย์พบกับทางสุพรรณบุรี FC คู่ที่ 2 เป็นนครราชสีมามาสด้า FC พบกับทางหนองบัวพิช FC คู่ที่ 3 จะเป็นการท่าเรือ FC พบกับทางโปลิศเทโร FC คู่ที่ 4 จะเป็นราชบุรีมิตรผล FC พบกับทางขอนแก่นยูไนเต็ด คู่ที่ 5 จะเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับทางทรูแบงคอกยูไนเต็ด คู่ที่ 6 จะเป็นพีทีประจวบ FC พบกับทาง SCG เมืองทอง คู่ที่ 8 นะครับจะเป็นชลบุรี FC พบกับทาง BG ปทุม และคู่ที่ 9 จะเป็นสมุทรปราการซิตี้พบกับทางสิงห์เชียงรายเต็ดในครั้งนี้ ท่านี้ส่วนของการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพ และก็มังกรฟ้าลีกในรายการ 2564 นั้น จะมีการแจ้งโปรแกรมและการประกบคู่การแข่งขันกันต่อไป หมายเหตุไว้ก่อนนะครับผมงานนี้การประกาศในครั้งนี้เป็นการแจ้งการประกบคู่แข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพโตโยต้าไทยลีก 1 ที่ได้มีการประกบคู่สำหรับในฤดูกาลใหม่นี้ตามความเหมาะสม แต่ยังไม่ใช่โปรแกรมการแข่งขันที่แจ้งวันและก็เวลาสำหรับการแข่งขันอย่างเป็นทางการเนื่องด้วยเหตุตามมาตรการการควบคุมในแต่ละพื้นที่ของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ในอนาคต โดยไทยลีกจะมีการแจ้งให้ทราบถึงรายละเอียดดังกล่าว ในประกาศกันต่อไป ส่วนหมายเหตุที่ 2 นะผมงานนี้การจัดโปรแกรมและก็ประกบคู่แข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพจัดทำโดยความร่วมมือของไทยลีกและก็ก็อตโปรนะฮะโดยจัดเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมซึ่งมีเงื่อนไขที่สำคัญอาทิเช่น 1. สโมสรจะต้องสลับแข่งขันเป็นเจ้าบ้านและก็ทีมเยือนตลอดทั้งฤดูกาล 2. หากสโมสรมีการแข่งขันนัดกลางสัปดาห์เกมต่อไปจะต้องลงแข่งขันในวันอาทิตย์เสมอ 3. จะต้องมีการจัดสรรให้ได้เล่นในเวลา 17 นาฬิกา 18 นาฬิกา และก็ 19 นาฬิกาครบทุกสโมสร และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ในแมตช์ที่ 30 ทุกสโมสรจะลงแข่งขันกันในเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะผมเป็นว่างานนี้กำหนดการมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเหลือแค่ว่าจะประกาศได้แข่งขันกันจริงๆนี้ในวันที่ 3 กันยายนนี้ได้หรือไม่ อันนี้ต้องไปตามติดแล้วก็รับชมร่วมเชียร์พวกเขากันได้ครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คิดถึงฟุตบอลเหลือเกิน เดนิสหอกแซมบ้าฉลามชลได้เผยผ่านสื่อของทางชลบุรี FC โดยงานนี้ทางศูนย์หน้าชาวแซมบ้าตัวใหม่ของทางฉลามชลเปิดใจถึงทางแฟนบอลและเป้าหมายของทีมในปีนี้ โดยเดนิส มูริโลหัวหอกชาวบราซิลแข้งใหม่ของทางชลบุรี FC ในรายการใหม่นี้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของสโมสรฉลามชลถึงแฟนบอลชลบุรีในช่วงที่ต้องเจอกับสภาวะแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมถึงการพูดถึงเป้าหมายของทีมในรายการนี้กันอีกด้วยนะ โดยกองหน้าวัย19 ปีรายนี้ได้พูดถึงความแตกต่างการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่บราซิลบ้านเกิดกับที่เมืองไทยมาว่าที่บราซิลนั้นเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าไทยที่นั่นมีประชากรมากกว่าที่บราซิลเชื้อไวรัสอันตรายกว่าด้วยและมีคนเสียชีวิตจากโรคโควิด -19 เป็นหลักพันต่อวันอย่างเดือนที่ผ่านมาก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า 2,000 คนกันเลยทีเดียว ขอฝากถึงแฟนบอลชลบุรีทุกคนนะอยากให้ดูแลตนเองกันดีๆถึงแม้ว่าบางคนจะต้องเดินทางออกไปทำงานแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งก็ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สวมใส่แมสป้องกันและก็เว้นระยะห่างทางสังคมสู้ไปด้วยกันและเมื่อโควิดจบลงเราก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งตอนนี้ทุกคนคิดถึงการเล่นฟุตบอลคิดถึงการแข่งขันฟุตบอลลีกและคิดถึงการพบกับทางแฟนบอลแต่ก็ต้องรอให้โควิดจบก่อนฟุตบอลถึงจะกลับมาแข่งขันกันได้ตั้งแต่ที่ผมเล่นที่เมืองไทยผมยังไม่เคยเอาชนะที่ชลบุรีสเตเดียมได้เลยแต่ตอนนี้ผมเป็นผู้เล่นของทางชลบุรี FC ปีนี้ผมหวังว่าจะทำผลงานให้ดีเอาชนะกลับมาให้แฟนบอลทุกคนให้ได้มากที่สุดครับเดนิสคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ